ค่ะกราบสวัสดีช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ และงดดราม่านะจ๊ะดราม่าที่ให้ตัวเลขนะจ๊ะทุกคนนะคะ แต่ติชมกันได้แต่ห้ามดราม่านะจ๊ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะให้ทุกคนวิ่งนะคะลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่สอง ให้วิ่งเก้าลูดศูนย์นะคะ ให้จับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็นศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งนะคะ เลขสามตัวจะให้เป็นดังนี้เลยจ้า ฟันวิ่งบนรูดร่างตัวเดียวให้เป็นศูนย์นะจ้ะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่สองนะคะ ให้ทุกคนวิ่งและลูด วิ่งสองลูดหนึ่งนะคะ วิน ตามนี้เลยนะคะ จับมัดกันให้หมดค่ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ แล้วชุดเจาะนะ ชุดเจาะ ชุดเจาะจะให้เป็นหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม เลขสามตัวจะให้เป็นดังนี้นะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นหนึ่งนะจ๊ะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่สาม วิ่งหกลูดหนึ่งนะคะ จับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้สามตัวให้เป็นดังนี้ ชุดเจาะสองตัวสอง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์วันที่สาม ให้วิ่งศูนย์ลูดสี่นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมด ได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็นสี่หก สี่ห้า สี่หนึ่ง เลขสามตัวก็จะให้เป็นดังนี้เลยนะจ๊ะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นศูนย์นะจ๊ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราลงให้เป็นแนวทาง ผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ ถูกมาก็ขอให้เฮงๆรวยๆ ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ก็ดาวโจนส์วันนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า